จบแล้วจบแล้วจังหวะนี้จบแล้ว จบจัดจบจัด กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมใครที่ขอเกมเทพ My Dust กันเข้ามานะครับผม จัดให้ตามคำขอแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยครับผม ไป วันนี้มีงบมาน้อยผมขออนุญาตเริ่มกันไปด้วย bet ละ10เนาะ เราค่อยๆไล่ไปทีละ step ไป ยาวๆ เช็ดโคก เชียงไหนเนาะเชียงไหนเนาะ ปั๊บนี่ไง โอ้ย สำหรับใครนะผมที่ถามหาเรื่องโปรโมชั่นกันเข้ามาเนาะก็ไปหามาให้แล้วผมสำหรับโปรโมชั่นก็จะมีเป็นสมาชิกใหม่ผม ฝาก100ผมรับกันไปเลย200 บาททันทีผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะจ๊ะคือมีคืนยอดเสียด้วยแล้วก็ โปรมันมีอะไรอีกว่าที่ผมไปดูมา อ๋อ โปรของบาคาร่าก็มีผมกลุ่มนำเล่น ใครที่สนใจเรื่องบงเรื่องบาร์แล้วก็สามารถไปตำกันได้ผมสำหรับผมนี้ bye bye ผมไม่ชอบ ชอบอะไรที่มันมาไหลกันไปก่อนเรื่อยๆอย่างเงี้ยสวยเลยแหละ และจังหวะนี้ไม่แน่ใจว่าจะยังชอบอยู่โอ้โหสามเมื่อกี้คิวมาเต็มแถบเลยนะเว้ยไม่เข้าได้ไงวะ เฮ้ย เช็ดโค้งจังหวะนี้ จะไม่เข้าเลยนะหรอ ไปผม10หมุนกันไปกับเบ็ดละ50เอ้ยถูกแล้ว เฮ้ยมันเข้ายากจังวะ เกินไปแล้วนะเนี่ย มันจะเกินไปแล้วนะครับหัวหน้าตังค์จะหมดแล้วเนาะ หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ โอ้โห กว่าจะเข้านี่ไงจังหวะนี้ไหลกันไปอีก อุ้ยเข้าฟรีปะเนี่ย ฟรีปะเนี่ย มาดิครับท่านจังหวะนี้วายปาดกันไปหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหว่างขนาดนี้ต้องลงแล้วแหละ ว่างขนาดนี้ต้องลง มันต้องลงแล้วจ้าสวยผมจังหวะนี้ปาดกันมาอีกสักหนึ่งทีรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาดิครับ300กว่าบาทว่ะ เช็ดโคกจังหวะนี้สี่หัว สี่โมงดิเฮ้ยเรียกว่าสี่โมง จัดไปครับผมสี่หมุนสวยๆงามๆมันต้องเข้าให้บ้างเนาะไม่เข้าก็เกินไป ยังไงต่อหรอครับท่านจังหวะนี้วายปาดกันไปก่อนสวยๆงามๆตามสเต็ปกันไปอีกนิด โอ้โห เมื่อกี้โคตรเอาผม1,000 กว่าบาทได้อยู่ มา ยาวๆหน่อยสิ เอ้ย นี่ไงจังหวะนี้ สวยครับท่าน สวยครับท่าน โอ้โหมาทีละกะปิกะปอยอ่ะเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าจังหวะนี้ ไหลเดี๋ยวโหเกินไป เป็นแถวตั้งตะง่าราศีเลยจังหวะนี้ครับท่านคูณ12กันไป ได้อยู่ ได้ไหม ได้ไหมและจังหวะนี้มีรุนเข้าฟรี ฟรีในฟรี ไม่ได้มีบ่อยบ่อยนะจ๊ะ เช็ดโคกจังหวะนี้1,000ได้อยู่ บวกมา เจ็ดหมุนนะผมหนาๆหนักๆแม่งมันไม่ค่อยเข้าอ่ะเกินไปป่ะเนี่ย ดูดิ โหว่าจะเข้าแต่ละดอกนี่ไงผมจังหวะนี้ปาดมาอีกสักหนึ่งทีรู้เรื่อง มันมาทีละแบบ เกินไปอ่ะเกินไปอ่ะหัวหน้าเกินไปเปล่า ยังไง ยังไงครับท่านจังหวะนี้วายตกลงมา2อันอย่างนี้ก็สวยดีครับสวยดีครับ ไปหน่อยไหมไม่เข้า เช็ดโคก เช็ดโคกเย็ดเป็ด วายมาเต็มเต็มเข่งครับผมจังหวะนี้คูณ23มันไปสวย มาดิครับ ได้อยู่ได้อยู่ จบแล้วจบแล้วจังหวะนี้จบแล้ว จบจัดจบจัด ไป สวยๆงามๆตามสเต็ป ไม่เข้าแล้วก็พอผมหมดนี่พอเอาแล้วจังหวะนี้วายมาเฮ้ยเยอะ เยอะอยู่นะจ๊ะจังหวะนี้คูณ10กันไปที่ 3,000 ว่ะ เช็ดโคกยังไม่พอผมแล้วก็วายมาอีกเต็มเต็มเข่งมันแตกนอกนี่หว่าสวย สวยครับท่านจังหวะนี้ เอาเรื่องผมกดหยุดเลยพอเลยเลิกเลยถอนเลยจ้ามาสิครับท่าน สวย สวย และมีมาต่อไหมจางว่านี้เฟียวเงาะครับท่าน3 เอ้ย 6,000นี่หว่าเฮีย3ได้ไงวะเนี่ย มา จบกันไปผมสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า